ข้อห้า f(x) เท่ากับ x กำลังสองบวก x จงหาอัตราการเปลี่ยนแปลงจากข้อหนึ่ง x เท่ากับหนึ่งไปถึง x เท่ากับสอง วิธีทำ สูตร f มากลบกับ f น้อย ส่วนด้วย x มากลบ x น้อย แทนค่าลงไปก็จะเป็น f สอง ลบกับ f หนึ่ง ส่วนด้วย x มากคือไหน x มากคืออันนี้ เท่ากับ สองลบหนึ่ง ต่อไปแทนค่าลงไป f สอง เราก็ดูจากนี้ สมการคือ x กำลังสองก็เอา สอง ยกกำลังสองบวกกับ สอง เราลบด้วย x น้อย เท่ากับหนึ่งกำลังสอง บวกกับ หนึ่ง ส่วนด้วยสองลบหนึ่ง เท่ากับ สอง สองเป็นสี่ บวกกับสอง ลบกับหนึ่ง หนึ่งเป็นหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง ส่วนด้วย หนึ่ง สองลบหนึ่งเท่ากับหนึ่ง ต่อไปเป็น สี่บวกสองเป็นหก ลบกับ สอง ส่วนด้วยหนึ่ง เท่ากับ หกลบสองเหลือสี่ ส่วนด้วยหนึ่ง สี่หารหนึ่งเท่ากับสี่ฉะนั้นข้อนี้ ตอบสี่นะคะ ข้อสอง x เท่ากับหนึ่งไปถึง x เท่ากับสี่วิธีทำ f มากลบ f น้อย ส่วนด้วย x มากลบ x น้อย เท่ากับ f สี่ ลบ f หนึ่ง ส่วนด้วยสองลบหนึ่ง สองลบหนึ่งมาจากไหน f มากใช่ไหม x มากใช่ไหมคะ อันนี้คือ x มากสี่มากกว่าหนึ่งแล้วก็อ่าขออภัยค่ะ อันนี้ อันนี้เป็นสี่นะคะ ใช่ค่ะ อันนี้เป็นสี่ อันนี้เป็นสี่ลบลบหนึ่งนะคะ ต่อไป เท่ากับ เหมือนข้อหนึ่งเมื่อกี้เลย เอาสี่ยกกำลังสองบวกกับสี่ลบกับหนึ่งกำลังสองบวกหนึ่ง ส่วนด้วยสี่ลบหนึ่งเหลือสาม เท่ากับสี่ สี่ สิบหก สิบหกบวกสี่ลบกับหนึ่ง หนึ่งเป็นหนึ่งบวกกับอันนี้บวกกับหนึ่งเป็นสองส่วนด้วยสามเท่ากับสิบหกบวกสี่เป็นยี่สิบ ยี่สิบลบสองส่วนด้วยสามเท่ากับยี่สิบลบสองเหลือสิบแปดส่วนด้วยสามเท่ากับสิบแปดหารสามเป็นเท่าไหร่สาม หก สิบแปดฉะนั้นข้อนี้ตอบสิบแปดนะคะ